สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็เราเนี่ยอาจจะเคยเห็นคลิป preview Ayato ที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับผมก็ซึ่งในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง Genshin Impact นะครับผมได้ลงเป็นไลฟ์ประกาศอัปเดต patch 2.6 ไปแล้วนะครับผมก็เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปเป็นอัปเดต patch 2.6 ทั้งเรื่องของตัวละครเรื่องของตู้อะไรต่างๆกันนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ อย่างแรกก็เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับผมนั่นก็คือตัวละครใหม่อย่าง Kamisato Ayato นะครับผมซึ่งเป็นตัวละคร damage หลักธาตุน้ำที่เน้นเล่นเป็นตัวตีธาตุหนักคล้ายๆสีเขียวเลยนะครับผม สำหรับข้อมูลของ Ayato เนี่ยก็สามารถดูได้ที่คลิปที่ขึ้นอยู่ฝั่งขวาบนเลยนะครับผมเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นเรื่องของตู้นะครับผมตู้ของ patch 2.6 นะครับผมในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นตู้ของ Ayato กับเวนตินะครับผมส่วนตู้ในช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นตู้ของ ayaka นะครับผมซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ตัวรีโลกับตัวใหม่เนี่ยนะครับผมอยู่ในช่วงเดียวกันเนี่ยปกตินะครับผมก็คือช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่1ตัวแล้วก็ช่วงที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวรีโล2ตัวนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาในตู้อีกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอาวุธใหม่นะครับผมอาวุธใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่จะใช้เป็นอาวุธประจำตัวของ Ayato เลยนะครับผม ก็ใครที่เล็งตัวไหนอยู่นะครับผมก็อย่าลืมเก็บเพชรแล้วก็ไปสุ่มกันได้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ quest ใหม่นะครับผม quest ใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็น Story Quest ของ Ayato นะครับผมเป็นเนื้อเรื่องของการจับมือกันของสำนักต่างๆในอินาซึมะนะครับผมแต่ว่าการจับมือในครั้งนี้เนี่ยก็มีผู้อยู่เบื้องหลังที่เตรียมทำลายความสัมพันธ์ในระหว่างสำนักต่างๆกันอยู่นะครับผม อีก quest นึงเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักเลยนะครับผมก็คือเป็น Archon Quest นะครับก็คือเป็นเนื้อเรื่องต่อจากที่เราไปเจอเนสเลฟนะครับผมอยู่ใน Chasm นะครับผม ต่อมาอย่างที่พูดไปเลยนะครับผมก็คือจะมีเป็นพื้นที่ใหม่เข้ามานะครับผมอย่าง The Chasm นะครับผม The Chasm เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นหลุมเหมืองขนาดใหญ่มากๆนะครับผมซึ่งในหลุมนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่อยู่เป็นบนดินแล้วก็ส่วนของใต้ดินนะครับผม ซึ่งในส่วนของพื้นใต้ดินเนี่ยก็จะมืดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นโคมไฟนะครับผมในการใช้สำรวจนะครับผมซึ่งโคมไฟนี้เนี่ยเราสามารถเก็บหินตามข้างทางของชั้นใต้ดินเนี่ยเพื่อนำมาอัปเกรดความสามารถต่างๆให้กับโคมไฟเราได้นะครับผม The Chasm ก็จะอยู่ฝั่งของทางด้านซ้ายของเมืองลีเย่นะครับผมแล้วก็ Chasm เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่พรมแดนของเมืองท่าต้นไม้อย่างซูเมรุแล้วก็เมืองลีเย่นะครับผมแล้วก็ใต้ The Chasm เนี่ยก็จะเป็นบอสของอัพตัวละครใหม่อย่าง Rune Serpent เข้ามาด้วยนะครับผม ใน The Chasm เนี่ยก็จะมีเป็น Dungeon Artifact เข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งก็จะให้เป็น Artifact เซตใหม่อย่างเซต Vermilion Hereafter นะครับแล้วก็เซต Echo of an Offering นะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของอีเวนต์ใหม่นะครับผมอีเวนต์แรกเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ Hill of the Violet Garden นะครับผม อีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ที่เป็นเรื่องของการเปิดประเทศของอินาซึมะนะครับผมทำให้เราเนี่ยเริ่มมีคนอื่นๆจากลี่เย่หรือว่ามอนสเตดเนี่ยเข้ามาในอินาซึมะได้นะครับผม สิ่งที่เราจะได้ทำในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นเรานะครับผมก็จะได้เจอกับนักกวีจากมอนสเตดนะครับผมที่ต้องการให้เราไปถ่ายรูปตามคำอธิบายต่างๆนะครับผม ช่วงที่2นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในอินาซึมะนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเกมนะครับผมวางป้องกันศัตรูที่เดินเข้ามาได้นะครับผม ช่วงที่3เนี่ยก็จะเป็นการให้เราดวลดาบนะครับผมซึ่งการดวลดาบครั้งนี้เนี่ยในแต่ละวันนะครับผมเราก็จะได้เป็นความสามารถต่างๆที่เราเอามาใช้ในการดวลดาบเราได้นะครับผม ช่วงสุดท้ายของอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะเป็นการให้เราเนี่ยไปจัดกระถางดอกไม้นะครับผม ในอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับผมเราสามารถเชิญสิงฉิวเข้าไปอยู่ในทีมเราได้นะครับผม อีเวนต์ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ Spice from the West นะครับก็คืออีเวนต์นี้เนี่ยเราจะได้เจอกับเชฟคนหนึ่งนะครับผมจากซูเมรุเนี่ยซึ่งเราไปเจอกับเชฟคนนี้นะครับผมในพื้นที่ The Chasm เลยซึ่งเชฟคนนี้นะครับผมต้องการให้เราผสมวัตถุดิบต่างๆนะครับผมแล้วก็คือการผสมนี้นะครับผมวิธีการเล่นมันเนี่ยมันคือการกดให้ตามลำดับขีดแล้วก็ตามลำดับของวัตถุดิบข้างบนนะครับผมซึ่งก็เล่นสนุกดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ซึ่งอาหารที่เราได้เนี่ยสามารถเอาไปให้เป็นคนที่เป็นตัวละครที่อยู่ในหม้อของเราชิมได้นะครับเราก็สามารถได้ค่าความสนิทเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม อีเวนต์ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ Wild Ball Crystal Research นะครับผมอีเวนต์นี้เนี่ยเราก็จะเจอกับนักวิจัยจากซูเมรุอีกแล้วนะครับผมซึ่งนักวิจัยคนนี้เนี่ยจะมีเป็นหินนะครับผมที่สามารถให้ความสามารถกับเราได้นะครับผมซึ่งวิธีการทำงานของหินนี้เนี่ยเราต้องเชื่อมความสามารถหนึ่งกับอีกความสามารถหนึ่งนะครับผมก็คือเหมือนเชื่อมพลังกัน2อันนะครับผมแล้วเราก็สามารถเอาหินเนี่ยไปใช้ในการลงตี dungeon ได้นะครับผม อีเวนต์สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ Outside of the Canvas Inside the Lens นะครับผมอีเวนต์นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากเด็กคนหนึ่งในอินาซึมะนะครับผมขอให้เราไปถ่ายรูปในพื้นที่ต่างๆของลิเย่และมอนสเตดแล้วก็นำกลับมาส่งที่อินาซึมะนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของการอัปเดตระบบนะครับผมสำหรับ Genshin Impact ทั้งในมือถือ iOS และ Android นะครับผมเราสามารถกดที่ตัวละครค้างนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าดูรายละเอียดต่างๆของตัวละครเราได้นะครับผม อีกระบบหนึ่งที่เข้ามานะครับผมใน iOS และ Android เหมือนกันเลยก็คือจะเป็นระบบสอนเล่นนะครับผมซึ่งมันมีมานานแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าระบบนี้เนี่ยมันก็จะค้างอยู่ด้านซ้ายบนจอเราตลอดเลยนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถดูข้อมูลต่างๆของเกมได้เลยนะครับผม อย่างสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามานะครับผม Genshin Impact เนี่ยก็จะมีเป็นอัลบั้มเพลงประกอบฉากของเกาะวาตาซึมิเกาะซึริมิแล้วก็เกาะใหม่ด้วยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการสรุปอัปเดตสั้นๆนะครับผมของ patch Genshin Impact patch 2.6 ในนะครับผมซึ่งก็รู้กันอยู่แหละก็คือใครเล็งอะไรกันอยู่แบบเช่นแบบ Ayato ayaka อะไรอย่างงี้นะครับผมก็อย่าลืมเก็บเพชรไปสุ่มกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย